อย่างภาพที่เห็นเนี่ยคือคอแมที่เป็นช้างเพศผู้ที่ตัวใหญ่มากนะครับ เอ่อแป๊บหนึ่งนี่มาละ คือคอแมเนี่ยเขาไม่ได้ให้ความสนใจเฉพาะ น้ำเพชรอย่างเดียวนะครับในภาพเนี่ยจะเป็นลักษณะของคอแมเนี่ยเข้าใกล้แล้วก็ตรวจเช็คเอ่อ แม่นุ้ยใช่แม่นุ้ยไหม ใช่แม่นุ้ยนะครับตรวจเช็คในขณะเดียวกันที่คอแมให้ความสำคัญกับแม่นุ้ยตรวจเช็คก็ น้ำเพชรก็ประมาณว่าทางนี้ทางนี้ ประมาณแบบ อยากให้คอแมให้ความสำคัญกับตัวเองนะครับ แน่นอนนะครับพฤติกรรมตามธรรมชาติหรือว่าสิ่งที่เราให้กับสัตว์เลี้ยงให้กับช้างให้กับทุกๆสิ่งมีชีวิตในความดูแลของเราเนี่ย มันไม่ใช่นะครับแค่เพียงว่าเป็นเรื่องของอาหาร น้ำ เอ่อร่มเงาอันนี้เป็นเรื่องเบสิกที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดแหละพึงจะได้เนาะ แต่ในขณะเดียวกันด้วยความที่ช้างเป็นสัตว์ใหญ่แล้วก็ด้วยความที่ช้างเป็นสัตว์ที่อายุยืนนะครับแล้วก็มีรูปแบบ การสร้างครอบครัวรูปแบบการใช้ชีวิตรูปแบบวงจรชีวิตที่ แน่นอนว่าคล้ายคลึงที่สุดแล้วกับมนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ เพศการเปรียบเทียบวัยยกตัวอย่างเช่น ช้างที่เด็กๆนะครับอายุสี่ขวบก็เหมือนลูกเราอะตอนอายุห้าขวบเปรียบเทียบกันประมาณนั้นหรือว่าช้างอายุสิบขวบนะครับก็คล้ายคลึงนะครับแล้วก็มีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของร่างกายแล้วก็เรื่องของฮอร์โมนคล้ายๆกับเด็กอายุสิบเอ็ด สิบสองขวบนะครับเราสามารถเปรียบเทียบวงจรชีวิต ของมนุษย์กับช้างได้เกือบจะเรียกว่าปีต่อปีเลยคือ อ่าเป็นวัยรุ่นเนาะตอนอายุสิบ สิบเอ็ดขวบนะครับแล้วก็ เป็นสาวนะครับ อ่าแล้วก็ให้ความสนใจกับเพศตรงข้ามนะครับในวัยประมาณนั่นแหละคือสิบ สิบเอ็ดขวบนะครับแล้วก็ อ่า อาจจะหยุดสูงคล้ายๆมนุษย์เลยคือตอนอายุยี่สิบห้าปี เพราะนั้นถ้าเราโยงไปถึงตัว น้ำเพชรเนี่ย น้ำเพชรนี่อายุ ราวๆยี่สิบต้นๆเนาะก็ถือว่าเหมือนมนุษย์เราที่อายุยี่สิบต้นๆนะครับฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้ำเพชรในฐานะของความเป็นสัตว์สังคมชนิดหนึ่งนะครับ ใคร อันนั้นเป็นเรื่องราวของวัยรุ่น วัยรุ่นเพศผู้ ซีกนี้จะเป็นตัวผู้หมดเลย พี่พี่ควานกำลังดูแลอยู่ที่ร้องน่าจะเป็น แสนดีนะแล้วก็ มีชาลีกับออกัสอยู่ วัยรุ่นวัยรุ่น แล้วก็มีช้างเด็กช้างท้องนะครับแล้วก็ช้างแม่ลูกน้อย ก็อยู่รายล้อมตอนนี้ น้ำเพชรนะครับอยู่กับ พลายนภานะครับ ขุดดินเองขุดดินเองแล้วก็รอให้น้ำมันไหลมาแล้วก็ใช้เท้านะครับในการผสม คือช้างเนี่ยเขาสามารถทำคอสเมติกของเขาเองได้นะครับเป็นลักษณะของ ดินแล้วก็น้ำแล้วก็พ่นใส่ตัวตามธรรมชาติ น้องเพชร ด้านหลังเป็นน้องพลอยนะครับ สาวอีสานเหมือนกัน